อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาชมสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์มากๆครับ อย่างนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์เป็นพระกุเก่านะครับเป็นพระกุเก่าเดี๋ยวผมให้ดูภาพโดยรวมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ชมนะครับลงกล้องส่องพระให้ชมนะครับ ให้ดูความ สวยงามนะครับความสวยงามคนที่เล่นเท่านั้นแหละที่เข้าใจนะครับคนไม่เล่นไม่เข้าใจนะครับ เขาดูกันยังไงนะอย่างนี้นะครับคนที่เล่นคนที่เป็นนะครับ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระที่สวยสมบูรณ์จริงๆนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กุเก่านะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องส่องพระให้ชมนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมไปก่อนนะครับก็ อยู่ประมาณสัก สามนาทีโดยประมาณนะครับสามนาทีถึงสี่นาทีโดยประมาณนะครับผมก็จะลงกล้องให้ชม นะครับก็ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ การลงกล้องส่องพระเนี่ยมันก็จะให้ดูความละเอียดพระ ขึ้นนะครับประกอบการตัดสินใจในการซื้อขายพระเครื่องนะครับ กับสมเด็จนะครับบางขุนพรหมกุเก่านะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับมา เดี๋ยวมาลงกล้องส่องพระกันเลยนะครับ นะ ใครดูชอบใครดูสนใจก็กดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่เลยผมให้ดูเนื้อหาแบบนี้นะครับนี่คือเนื้อบางขุนพรหมแน่นอนนะครับไม่มีวัดไม่มีแบบยัดวัดนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมกูเก่านะครับก็ประมาณนี้นี่สวยเดิมๆเลยนะครับตรงนี้ เอ่อดูดิครับ คนที่เล่นเท่านั้นแหละที่จะเข้าใจนะคนไม่เล่นไม่เข้าใจนะครับอธิบายไม่ได้นะครับ สมเด็จนี่เป็นประชาธิปไตยนะครับความคิดเห็นแตกต่างกันได้นะครับอยู่ที่ความรู้คุณจะแน่นแค่ไหนนะครับ คุณแน่นแค่ไหนนะครับบางคนเนี่ย การตัดข้างเนี่ย ยังยัง ยังตัดสินไม่ได้ยังดูไม่เป็นเลยนะครับการตัดข้างนะครับสมเด็จบาง ขุนพรหมของวัดระฆังในการตัดแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับนี่ให้ดูวงแขนนะครับภาพเป็นภาพที่สวยงามมากๆนะครับตรงนี้นะครับ นี่ผมชอบมุมนี้มากๆเลยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเลยนะครับก็จะอยู่ในประมาณ สามนาทีนิดๆนะครับก็จะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับนี่ให้ดูขี้กุนะครับ ร่องรอยนี่ไม่ใช่ร่องรอย ร่องรอยขูดนะเป็นสายฝนนี่ไม่ ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดจากบล็อกนะ นะครับ น่าจะมาจาก ทีหลังแล้วนะครับ นี่เห็นไหมให้ดูเนื้อหาจัดๆชัดเจนแบบนี้นะครับนี่คาบขูดชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับ นี่เนื้อในบางขุนพรหมประมาณนี้นะครับ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่ะมาเดี๋ยวมาชมด้านข้างกันนะครับมาชมด้านข้างกัน นะครับ การลงกล้องส่องพระเนี่ยมันก็จะเห็นรายละเอียดเยอะนะครับเห็นรายละเอียดเยอะนะครับความชัดเจนพระ ดีกว่ากล้อง โทรศัพท์ไม่โฟกัสนะครับเราก็ลงกล้องส่องพระผ่านเลนนะครับ ส่องพระผ่านเลนนะครับกับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับก็นี่เลยนะครับ ใครที่ดูชอบ ใครที่ดูสนใจนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ใครที่ดูไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านนะครับโอ้โหจะโฟกัสกล้องซะหน่อยไม่ชัดเจนเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับ หามุมกล้องนะครับหามุมกล้องให้เห็นความชัดเจนนะครับอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โหดูดิ ความสวยงามนะครับให้ดูขี้กุนะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมกันนะครับดูภาพโดยรวมกันเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เฮงเฮงรวยๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม